สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขอพาเพื่อนๆมาลงที่ บ่อเก็บน้ำของสวนเรานะครับ นี่ครับ แหนเต็มบ่อเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เลี้ยงเป็ดอยู่ครับก็เลยจะมา ตักแหนไปให้เป็ดเป็นอาหารว่างช่วงเที่ยงๆนะครับเพื่อนๆ แหนในบ่อนี้มีทั้งแหน เป็ดใหญ่แล้วก็มีผำด้วยนะครับเพื่อนๆตักขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผำก็เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับเต็มเลยนะครับ แต่เป็ดเขาชอบกินมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปให้เป็ดกัน นี่ครับผมเตรียมไว้แล้วหนึ่งถังใหญ่ นี่ครับ เนี่ยครับก็ให้อย่างนี้ทุกวันนะครับ ให้เขากินทุกวัน เพื่อนครับเช้านี้ก็ บุก เล้าเป็ดเลยนะครับ แต่เช้าเลย ก็เป็ดอาจจะตื่นนิดนึงครับแต่ก็อยาก มาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับวันนี้ ได้ไข่เป็ดอยู่ประมาณ9ฟอง10ฟอง ในบรรดาเป็ด25ตัวนะครับเป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง ก็เป็ดอายุประมาณ8เดือนแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับดูซิว่าจะไข่เต็ม 100% ไหม นะครับ ท้ายสวนม่วนเกษตรครับเพื่อนๆรู้มาบอกหมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ